สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Gee Money and More Channel นะคะ ช่องที่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครการเงินก็เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ค่ะ topic ที่กีจะมาพูดถึงนะคะ ก็เป็นเรื่องอื่นไม่ได้เลยค่ะ นอกจากเรื่องของอีลอน มัสก์นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ บิทคอยน์นะคะ ราคาพุ่งขึ้นไปนะคะ เป็น new high และสูงสุดถึงประมาณ 43,000 เหรียญ US นะคะ ด้วยการเหตุมาจากการที่ว่าอีลอน มัสก์นะคะ หรือว่าบริษัทเทสลาเนี่ยประกาศค่ะว่าเขาจะเอาเงินสดที่เขามีอยู่นะคะ ไปลงทุนในบิทคอยน์ซึ่งเป็นมูลค่าสูงถึง 1.5 billion นะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยอ่ะก็ตกประมาณเท่าไหร่อ่ะ 45,000 ล้านบาท คือเยอะมากๆนะคะ ซึ่งข่าวนี้เองค่ะ เป็นข่าวดีที่สร้าง Impact นะคะ แล้วก็ดันราคาของ Bitcoin เนี่ยให้สูงขึ้นไปลิ่วเลยนะคะ ตอนนี้ก็แบบ to the moon ไปเลยนะคะ ซึ่งหลายๆคนอาจจะสนใจแล้วก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ แล้ว Bitcoin ขึ้นแล้วราคาสูงขนาดนี้ยังไงต่อ น่าลงทุนไหม วันนี้นะคะ มาคุยกันกับ Gee Money and More ค่ะ ค่ะ และเราก็มาฟังเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆเมื่อคืนกันเลยดีกว่านะคะ นั่นก็คืออีลอน มัสก์นะคะ ประกาศเข้าซื้อ บิทคอยน์เป็นมูลค่าสูงถึง 1.5 billion สหรัฐนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกที่บริษัทใหญ่ระดับนี้นะคะ มีการประกาศว่าจะซื้อบิทคอยน์ซึ่งข่าวนี้ค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ดันให้ราคาบิทคอยน์เนี่ยสูงขึ้นไปถึงตอนนี้นะคะ ก็เป็น new high แล้วอยู่ประมาณ 43,000 นะคะ ซึ่งแนวโน้มเนี่ยก็อาจจะมีบริษัทอื่นๆนะคะที่ตามมาอีก แต่ทีนี้ค่ะ การที่อีลอน มัสก์เนี่ยนะคะเขาได้ลงทุนในตัว Bitcoin เนี่ยเขาก็มีการส่ง filing ไปที่คล้ายๆกับ SEC นะคะ หรือว่าคล้ายๆกับตลาดหลักทรัพย์บ้านเรา ซึ่งหลังจากที่ไปอ่านดูนะคะ ก็สะดุดกับ wording ค่ะว่าเขา declare เลยนะคะว่าเงินส่วนนี้ในการที่เอาไปซื้อ Bitcoin เนี่ยเพื่อเป็นการเพิ่มผลตอบแทนนะคะ หรือเพื่อเป็นการลงทุนเพิ่มผลตอบแทนให้กับ cash เงินสดของบริษัทนะคะ ซึ่งมันก็น่าแปลกใจว่าจริงๆแล้วปกติแล้วนะคะ บริษัทเนี่ยในการถือเงินสดเนี่ยส่วนใหญ่ มันน่าจะเป็นเหตุผลของเรื่องของการ store of value มากกว่า แต่อันนี้เขาบอกเลยค่ะว่าเพื่อการลงทุน store of value ยังไงอ่ะอันนี้ย้อนกลับไปถึงว่าหลายๆบริษัทเนี่ยเขาถือ cash อยู่ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นเงิน US ซึ่งเงิน US เนี่ยปัจจุบันอะเฟดอะปริ้นเงินออกมาตลอด ซึ่งเงินในทุกๆวันเนี่ยมันก็ด้อยค่าลงเรื่อยๆนะคะ หลายๆบริษัทก็เริ่ม concern จากตรงนี้ แล้วก็จริงๆแล้วกี่ขอย้อนกลับไปถึงเรื่องของกองทุน ARK ด้วย เพราะว่าหลังก่อนหน้านี้นะคะก็มี Cathie Wood เป็น Fund Manager ที่ชื่อเสียงโด่งดังมากตอนนี้นะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้าง success กับการทำ ETF ของ ARK ซึ่งเขาเคยบอกค่ะว่าในอนาคตนะคะ บริษัทใหญ่ๆในอเมริกาเนี่ยจะหันมาถือ Bitcoin เพื่อเป็น reserve เหมือนคล้ายๆกับ Elon Musk นะคะว่าเอาเงินสดส่วนเกินเนี่ยมาซื้อมาถือ Bitcoin นะคะ เนื่องจากว่าหนึ่งเลยคือไม่มั่นใจในค่าเงินสหรัฐและ 2 เพื่อการลงทุนก็คือวันนี้ค่ะมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆนะคะ และสิ่งที่ Cathie Wood พูดก็คือ Cathie Wood พูดว่า ถ้าเกิดว่าบริษัททุกบริษัทนะคะในอเมริกาเนี่ยมาถือบิทคอยน์กันคนละ 1% ราคาของบิทคอยน์เนี่ยมันสามารถจะถูกดันเพิ่มขึ้นไปนะคะให้สูงถึงประมาณ เหรียญ USD ได้เลย ซึ่งมูลค่าเท่านี้คิดดูว่าปัจจุบันเนี้ยอะอยู่ประมาณ 43,000 แต่ว่าตอนที่เคที่วูดพูดเนี่ยโหมูลค่ามันยังอยู่ประมาณแบบ 30,000 20,000 30,000 อยู่เลย ก็ซึ่งว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ มันเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะณวันนี้ และถ้าเรามองย้อนกลับไปดูเทสลาเนี่ยมูลค่า 1.5 billion ที่เขาซื้อหรือ 45,000 ล้านบาทในการที่เขาเข้าซื้อบิทคอยน์เนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็นมูลค่าสูงถึง 7.5% นะคะของเงิน cash reserve ที่เขามีทั้งหมด เพราะว่าปัจจุบันนี้บริษัทเทสลาเนี่ยมี cash อยู่ประมาณ 19 billion เขาประกาศซื้อบิทคอยน์ 1.5 billion ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยตกเป็น 7.5% คิดดูว่ามันเยอะแค่ไหน ถ้าเกิดว่าเราเป็นนักลงทุนทั่วไปอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเป็นกี่ คุณจะสามารถแบ่งเงินในพอร์ตรวมของคุณเนี่ยไปซื้อบิทคอยน์ได้มากแค่ไหน เป็นกี่ให้เลย 3% แต่นี่นะคะอีลอน มัส อีลอน มัสค่ะ แล้วเขาซื้อถึง 7.5% นะคะ ซึ่งกี่เชื่อใน vision ของอีลอน มัสเป็นอย่างมากนะคะ ว่าเขาเป็นคนที่อัจฉริยะแล้วก็มองการไกล อันนี้ค่ะมันก็เป็นจุดเปลี่ยนให้กับวงการบิตคอยน์อย่างหนึ่งเลยนะคะ และยิ่งถ้าเคที่วูดพูดว่าหลาย ๆ บริษัทเนี่ยเริ่มมา ถ้าเกิดว่าเริ่มมาถือบิตคอยน์กันมากขึ้น มันจะดันราคาเนี่ยให้มันสูงขึ้นไปขนาดไหน เออ อันนี้ก็น่าคิดนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะที่มันอยู่ใน filing นะคะที่บริษัทเทสลาเนี่ยเขาส่งให้ตลาดหลักทรัพย์ดู เขาประกาศด้วยค่ะว่า declare ว่าในการที่ลงทุนบิตคอยน์เนี่ย ถ้าสมมุติในอนาคตเนี่ยบิตคอยน์ที่เขาซื้อมันมีราคาลดลง เพราะว่ามันมีโอกาสเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงได้ตลอดเวลานะคะ ทางบริษัทเทสลาเนี่ยเขาจะมองไอ้ตัวราคาที่ปรับลดลงหรือว่าผลขาดทุนตรงนี้ของ บิตคอยน์นะคะเป็น loss ของบริษัท หรือว่าจะเรียกว่า impairment loss อ่ะอันนี้อาจจะงงนะคะ เราข้ามเรื่องของ accounting ไปนะคะ แต่หลักๆก็คือเหมือนกับว่าถ้าราคา บิตคอยน์ที่เขาลงทุนไว้เนี่ยมันเกิดลดลงขึ้นมา ตัวผลขาดทุนตรงนี้ค่ะจะถูกนำมาใช้นะคะ เหมือนเป็นค่าใช้จ่ายและหักไปจากกำไรตามปกติที่บริษัททำได้ ยกตัวอย่างเช่นสมมติบริษัททำกำไรได้100แต่ขาดทุนบิตคอยน์ไป 20 20เนี้ยจะถูกมาหักลบกันนะคะ เหมือนเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายของบริษัทเทสลาซึ่งทำไมรู้ไหมคะ มีคนมองออกค่ะว่าการที่อีลอน มัสทำอย่างเงี้ยคือเก่งมากๆนะคะ คือ genius มาก มันคือทางลัดในการประหยัดภาษีในการจ่ายภาษีให้กับรัฐบาล ถูกไหมคะว่าถ้าคุณมีรายจ่ายมาก คุณก็จ่าย tax น้อยลงอ่ะอันนี้หนึ่งนะคะ และอย่างที่สองก็คือว่าจริงๆแล้วอะถ้าสมมุติราคาบิตคอยน์มันปรับตัวขึ้นเนี่ย ตัวราคาตรงนี้ค่ะ ก็จะถูกปรับตัวเพิ่มขึ้นเหมือนกัน และในส่วนของกำไรตรงนี้ก็จะถูก นำมารวมนะคะกับผลกำไรตามปกติด้วย ซึ่งใน quarter นั้นเนี่ยมันก็อาจจะทำให้หุ้นเทสลาเนี่ยมันเรียกว่ากำไรโตกระฉูดไปเลย ก็มีแต่ win กับ win นะคะ คนถ้าเกิดเรามองในด้านจิตวิทยาคือปกติแล้วเนี่ยเวลาที่บริษัทส่วนใหญ่ในตลาดหลักทรัพย์ ถ้าเกิดว่าเขาประกาศผลประกอบการ แล้วผลประกอบการออกมาแย่มาก ส่วนใหญ่เป็นยังไงคะ อย่างที่ทุกคนรู้ว่า หุ้นถูกเทขาย sell on fact บ้างละหรือว่าแบบถูกเทขายบ้างละว่ากำไรไม่เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาด ซึ่งตอนนั้นเองค่ะณจุดนั้นอะจริงๆ ถ้าเรามองดีๆอะมันอาจจะเป็นจุดเป็น timing นะคะ ที่ทำให้เราสามารถเข้าไปซื้อเทสลาในราคาที่ถูกลงก็ได้อ่ะอันนี้เราก็ต้องลองติดตามกันดูนะคะว่าเพราะว่าจริงๆ ตอนนี้ราคาเทสลาเองเนี่ยก็สูงมากๆแล้วก็เป็น new high เหมือนกันนะคะ ตามๆบิทคอยน์กันไปเลย อันนี้ก็ฝากไว้นะคะว่าสำหรับเพื่อนๆ คนไทย ถ้าเกิดว่าใครมีการลงทุนหุ้นต่างประเทศ แล้วมีหุ้นเทสลาอยู่ก็ต้องจับตาดูตรงนี้ดีๆด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ให้คิดแค่นี้ค่ะ อ่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาถึงความคิดเห็นของกีกันดีกว่าว่าที่อยากจะบอกเพื่อนๆว่ากีคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ จริงๆแล้ว บิทคอยน์อะค่ะ กีมองว่ามันเป็น asset เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างน่าสนใจ เพราะกีเป็นคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องของระบบบล็อกเชนนะคะ หลังจากที่เราได้ศึกษาเนี่ยเรารู้เลยว่าแบบว้าวมันมีอะไรอย่างนี้จริงๆในโลก แล้วถามว่าในส่วนตัวกีเองตอนนี้กียังไม่ได้มีบิทคอยน์แต่ถ้าถามว่าจะซื้อไหมซื้อแน่นอนนะคะ แต่ อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ เพราะว่ากีไม่ชอบเข้าไปซื้อของในภาวะที่คนกำลังตกใจกำลังแบบตื่นเต้นดีใจ แล้วก็เข้าไปซื้อแล้วราคามันก็ถูกดันให้ปรับตัวลงไปเพราะความแบบตื่นตระหนก FOMO ของผู้คนนะคะ FOMO คือกลัวพลาดโอกาสกลัวตกรถทุกคนก็จะกรูกันไป อันเนี้ยต้องฝากไว้ว่าให้ทุกคนเนี่ยอาจจะต้องระวังตรงนี้ด้วยนิดนึงนะคะ ก็คือ strategy ของกีอะของคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้นะ แต่ของกีคือรอให้ฝุ่นหายตลบก่อน รอให้คนหายตื่นเต้นหายตกใจ แล้วมันอาจจะมีการ pull back ของราคาเกิดขึ้น แล้วกีคิดว่าโอเค มันอาจจะไม่ได้กลับไปที่จุด 30,000 แล้ว แต่มันมีโอกาสนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นก็คืออาจจะต้องรอนะคะสำหรับกีคือกีอาจจะรอตอนนี้ยังไม่กล้าจริงๆ แล้วก็จริงๆ อยากจะบอกว่า บิทคอยน์อ่ะเป็น asset ที่สำหรับกีนะคะกีมองว่ามันไม่เสี่ยง มันไม่ใช่ความเสี่ยง แต่ว่ามันเป็น asset ที่ volatile มีความผันผวนหนักมากนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าในทุกๆ ปีเนี่ยบิทคอยน์จะมีการแบบย่อลงมาและย่อแรงด้วย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ ปีมันมีการผันผวนตลอดนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่จะเข้ามาในลงทุนในบิทคอยน์เนี่ยก็ต้องรับ factor ตรงนี้ให้ได้ว่า 1 ความผันผวนมันมีแน่นอน แต่ถ้าเรามองถึงจุดมุ่งหมายในอนาคตนะคะ เป็น asset ที่ลงทุนได้ มีอนาคต เพราะว่ามันมีจำกัด แล้วกีคิดว่ามันไม่เสี่ยง แต่ถามว่ามันไม่เสี่ยงแต่ว่ามันผันผวนสูงมาก ตรงเนี้ยคือ character ของ Bitcoin นะคะอ่ะก็ประเด็นนะคะก็จะฝากไว้แค่ตรงนี้ว่าถ้าใครลงทุนก็ดูกันดีๆเนาะอย่าเพิ่งแบบใจร้อนผลีผลามเข้าไปอาจจะแบบค่อยๆทำ DCA ก็ได้ก็เป็น strategy ที่ดีนะคะถ้าเกิดว่านำมา apply ใช้กับ Bitcoin เองแล้วก็จริงๆตอนนี้มันอาจจะมีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆแหละเพราะว่าอย่างล่าสุดเมื่อเช้าก็มีคนพูดถึง Apple ขึ้นมาว่าอ้าวแล้วถ้า Apple ล่ะ Apple มาทำ Exchange ขึ้นมาเพราะ Apple เขามี Apple Wallet อยู่แล้วแล้วมีคนบอกว่า Apple อาจจะมีโอกาสที่จะทำเป็น Apple Wallet ในการเทรด Bitcoin ก็ได้เป็นการเทรด Cryptocurrency นะคะเพราะว่าตอนนี้มีหลายบริษัทที่ทำแล้วอย่างเช่นบริษัท Square แล้วเขาก็มีรายได้ที่ค่อนข้างสูงรายได้ดีมากถ้าเกิด Apple เนี่ยเป็นหนึ่งในบริษัทที่ทำขึ้นมาล่ะคิดดูว่ามูลค่าของ Apple เนี่ยจะถูก drive ขึ้นไปให้มันเยอะแค่ไหนและกี่เชื่อค่ะว่ามันจะมีอีกหลายๆบริษัทนะคะที่ตามมาเรื่อยๆในการที่เข้ามาลงทุนใน Bitcoin ค่ะสำหรับวันนี้นะคะถ้าใครคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะกีก็ฝากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะมาคุยกันว่าคิดยังไงมีความเห็นยังไงกับ Bitcoin ใครได้กำไรมากน้อยแค่ไหนก็มาแชร์กันได้นะคะมาคุยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ดูกันจนจบสวัสดีค่ะ